ทุบข่าวให้นุ่ม ฟังข่าวให้ชัดกับรายการทุบข่าวนุ่มโดยบ้านสหกรณ์สังคมบ้านที่คุณเองไม่จำเป็นที่จะต้องรู้จักครับ แปลกแต่จริงครับในการที่จะควบรวม dtac กับ True นั้นนำไปสู่ความวุ่นวาย โดยเฉพาะคนที่รัก AIS คลั่ง AIS จนลืมลืมไปว่า AIS นั้นเกิดจากสัมปทานในการผูกขาด และนำไปสู่การผูกขาดทุนไม่พอครับ ไม่ใช่การขาดทุนนะครับ ผูกขาดทุนทางการเมืองอีกด้วย และที่สำคัญที่สุดคือไม่มีคู่แข่งมานาน พอมีคู่แข่งแล้วเกิดคู่แข่งอย่าง dtac ต่อจากนั้นก็มี True ครับ แต่เมื่อการต่อสู้นั้นต้องเข้มข้นมากขึ้น เขาควบรวมกัน ในวันนี้เราจึงเห็นปรากฏการณ์ในการที่จะต่อสู้กันระหว่าง AIS กับในการควบรวมระหว่าง dtac กับ True เพื่อฟาดฟันกันในเวทีของโทรคมนาคม มือถือ อินเทอร์เน็ตมือถือ อีกสารพัดจิปาถะที่เกี่ยวข้องกับการใช้สัญญาณดาวเทียมครับ และนั่นอาจจะนำมาสู่ความวุ่นวาย ถ้าย้อนกลับไปให้ดีก็คือการควบรวม dtac กับ True นั้น เป็นเรื่องที่น่าจะเกิดขึ้นมานานแล้วครับ เพราะ dtac นั้นค่อนข้างจะมีปัญหาในการให้บริการ รวมไปถึงโครงข่ายต่างๆนะครับ จากที่เคยเป็นผู้นำและนำไปสู่การที่จะเป็นการเทียบชั้นสู้กับ AIS ตอนนี้ True เริ่มค่อนข้างจะก้าวเข้ามานะครับ จากเบอร์ สาม กลายเป็นเบอร์ สอง แต่ท้ายที่สุดถ้าทำให้ dtac กับ True อ่อนแอได้ ไม่มีการควบรวม AIS ก็จะกลายเป็นเบอร์หนึ่งในการที่ตัดขาดเบอร์ สอง กับเบอร์ สาม ให้อ่อนแอที่สุด นี่ผมเรียกว่าธุรกิจการผูกขาด โดยใช้กระบวนการทางการเมืองมาขับไล่นะครับ พยายาม discredit นะครับในเรื่องการควบรวม dtac กับ True ซึ่งแน่นอนสิ่งต่างๆเหล่านี้มีทั้งข้อดีและข้อไม่ดี แต่ในการต่อสู้กันเพื่อให้ผู้บริโภคนั้นมีตัวเลือก และสมน้ำสมเนื้อในการให้บริการ ผมเชื่อว่า True กับ dtac ควบรวมกันแล้ว ประสิทธิภาพในการให้บริการจะดีขึ้น ทำให้ AIS นั้นจะต้องมีการปรับตัว นี่คือสิ่งสำคัญที่สุด อาจจะเป็นโจทย์ที่เหนื่อยหน่อยสำหรับ AIS แต่ผลดีจะตกอยู่ที่กับผู้บริโภคครับ วันนี้การควบรวม dtac กับ True เหมือนกับเหรียญสองหน้า ที่เราเองอาจจะชอบอาจจะไม่ชอบต่างกัน แต่การฟัดกันระหว่างโทรคมนาคมยักษ์ใหญ่ อย่าง dtac กับ True ที่เคยเกิดขึ้นก็จะเปลี่ยนเป็นพันธมิตรกัน และจะร่วมกันผนึกกำลังในการยกระดับการให้บริการ เพื่อให้เทียบชั้นในการต่อสู้กับ AIS นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น และเป็นสิ่งที่ดีกว่าการทำให้ dtac กับ True นั้นอ่อนแอไม่ใช่หรอครับ ทุบข่าวให้นุ่มฟังข่าวให้ชัดกับรายการทุบข่าวนุ่ม โดยบ้านสหกรณ์สังคม วันนี้จากลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ